มัน มาดูหนังเรื่องอะไรครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะมาซื้อ ตั๋วนะครับ วันนี้น้องปุณจะดูเรื่อง ก็อดซิลล่าปะทะ king kong ภาค2นะครับ
เดี๋ยวไป
ได้ครับผม
เพื่อนผม เฟรนดี้ เหนือ
อ๋อครับวันนี้พี่ปุณชวนเพื่อนมาดูด้วยนะครับ เรามาดูกัน4คนนะครับ โอเคครับ โอเค
ดูหนังฝั่งนี้ก็ได้นี่เป็นหนัง
โอเค ใช่ครับ
นี่ครับนี่คือโรงหนัง
โอ้โห ระหว่างพี่ปุณรอดูหนังนะครับก็มีที่พักให้นอนนะครับผมโอ้โหโคตรสบาย <laughs> เป็นไงบ้างครับที่พักรอดูหนังเป็นไงบ้างครับ
ก็ สบาย
โอเค
มีนาฬิกา
โอ้โหครับผมเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิครับ
ก็ขายไข่ออกไหมอ่ะ
ฮะได้นั่นไง ได้แหละ
เอาไว้คุยหาใครออกไหมอ่ะ
<laughs> ได้มาแล้วครับสายไหมฟรีจากหน้าโรงหนังของเรานะครับขอบคุณพี่จริงๆนะครับ ครับเจอเพื่อนแล้วครับ เจอเพื่อนแล้วครับ ครับตอนนี้เรามาซื้อป๊อปคอร์นกันนะครับ เดี๋ยวปุณอยากได้ป๊อปคอร์นถังใหญ่นะครับ ครับ เดี๋ยวปุณอยากกินน้ำไปเยอะนะครับเดี๋ยวปวดฉี่แล้วออกมาดูยากนะครับ ออกมาฉี่ยากนะครับ ใส่ในกระเป๋าเลยครับ
เฟรดดี้ไปหาอะไรต้องไปก่อนเพราะว่า
นู่นไงห้องน้ำข้างในมีอยู่อ๋อครับ
จะไปเดี๋ยว อาจารย์
ครับ ป๊อปคอร์นนะครับ
ไหนก็
เอาไป กินด้วยกันใช่เอ้ยครับผมไปเราวันนี้ดูโรง3อยู่ไหน Let's go สนุกไหมครับ สนุกระดับไหนครับ สนุกไหมครับ เป็นสนุกไหมครับ แล้วคุณล่ะครับ ให้กี่ดาวครับผม
4.6 ดาว
แล้ว มีตัวละครตัวไหนบ้างครับวันนี้ ที่มาใหม่
เอ่อ สีมาก
กับอะไรครับ
มาก
มอทราใช่ไหมครับผม
ฮะ
มอทรา
ไม่มาท่ามาตั้งนานเลย